เริ่มคำแรกที่ไร นิวต่ออีกชิ้นทุกที ต้นตำรับหมอนทองชั้นเลิศ ซื้อสี่กล่อง ฟรีอีกหนึ่งกล่อง วันนี้ถึง สิบเก้า กันยายนนี้ สักชิ้นไหมคะ เอ็น พี
คุณคิดจะกีดกันผมกับคุณดาว ทั้งๆที่คุณดาวก็ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่ชายคุณ หรือว่าคุณแอบชอบผม
ผมเกลียดคนโกหก อย่าให้ผมรู้นะว่าคุณปิดบัง
ดาวเกี้ยวเดือน คืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอม
หรือว่านายแก้วกล้าเขาโกหก ถ้าเกิดว่าบ้านเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆหรือว่าไม่ใช่คนแถวนั้นน่ะ
แล้วถ้ามีคนแอบเข้าไปในบ้านนายอภิมุขไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จักอะ
หรือไม่ก็มีคนรู้จัก ถึงได้เข้าไปในบ้านง่ายๆไง
ทุกข้อสันนิษฐานเนี่ยเป็นไปได้ทั้งนั้น เราต้องรีบหาพยานปากนี้ให้เร็วที่สุด
กล้าว่าเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาอีกค่ะ แก้วกล้าคงต้องการอะไรบางอย่างจากเราถึงเพิ่งติดต่อมาทั้งๆที่คดีนี้เป็นคดีดังสืบสวนกันมาเป็นปีๆแล้วนะคะ
เงิน น่าจะเป็นเพราะเงินรางวัลนำจับ
แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มสอบปากคำผู้หญิงสามคนของบ้านหลังนี้สักทีแล้วครับ
พรุ่งนี้เลย และเวลาสอบปากคำสามคนนี้นะทั้งมาริสาสิริรัตน์แล้วก็เพชรดาเนี่ยต้องเค้นให้หนัก งั้นวันนี้ทุกคนแยกย้ายกลับก่อนดีกว่า
ไปยอด
ฮะ
ลืมหมอแกกับฉันนะร้านจักรยานไว้ไงเรื่องแต่งล้อใหม่อ่ะ
ฉันเหรอ
งั้นก้าวกับยอดไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับก้าวเอา เฮ้ย
ไปเร็วยอดเดี๋ยวฉันต้องไปเอากระเป๋าอีก
เฮ้ย อีกแล้วเหรอไว้กล้าว คืนผู้กองไผ่รู้นะเว้ยว่าแกเอาฉันบังหน้าแบบนี้อีกเนี่ยฉันโดนเตะขึ้นมาแกต้องช่วยรับผิดชอบนะเว้ย
หรือใจฉันเตะก่อนให้ยอด
โอ๊ยไม่เอาเฮ้ย ไอ้ก้าว แกจะไปที่บ้านลึกลับนั้นอีกทำไมวะ
ฉันจะไปหาคำตอบ
คำตอบอะไร
คำตอบของอดีต ฉันว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้เพราะคุณนรสิงห์บอกว่ามันเป็นกรรม กรรมที่พวกเราทำร่วมกันมา
อ้าวกล้าว เฮ้ย อะไรของมันวะพูดไม่รู้เรื่อง ผู้กองจะรู้ไหมเนี่ย
กล้ามาที่นี่คนเดียว ไม่กลัวฉันแล้วเหรอรัดเกล้า
กล้ากลัวค่ะ
กลัวแต่ก็ยังอยากมา
คุณนรสิงห์เหมือนผู้อย่างรู้ใจของทุกคน คุณทำได้ยังไงคะ
อยากรู้เรื่องของฉัน หรือว่าอยากรู้เรื่องพยานปากใหม่ในคดีล่ะ
ก็ทั้งสองเรื่องค่ะ
นั่งก่อนสิ
แต่ว่า เกล้าอยากรู้เรื่องของคุณนรสิงห์ก่อน
อยากรู้เรื่องของฉัน จะทำให้ผู้กองไผ่คนรักของเธอจะโกรธเอา
ผู้กองไผ่ไม่ใช่แฟนเกล้านะคะ
ผู้กองไผ่ดูห่วงใยอาทรมากเกินเพื่อน ซึ่งก็ไม่แปลก เพราะเขาควรจะรู้อยู่เสมอว่า เขาเคยรักเธอ รักยิ่งกว่าชีวิตของเขา
ติสา มาท่านมา
จำได้แล้วใช่ไหม รัดเกล้า
เกล้า เกล้าจำได้ไม่ชัดค่ะ แต่เกล้ารู้สึก ว่าความรักของเขาทั้งสองคน ทั้งผูกพัน แล้วก็มั่นคง แต่ก็เจ็บปวด สูญเสียสิ่งที่รักที่สุดไป ทำไมเขาทั้งสองคนถึงต้องผิดหวังแล้วก็เจ็บปวดล่ะคะ ในเมื่อเขารักกันมาก คุณนรสิงห์เห็นอดีตใช่ไหมคะ งั้นคุณนรสิงห์ช่วยเล่าให้เกล้าฟังหน่อยได้ไหมคะ เรื่องของติสากับมรันมา
ตกลงนี่ว่าแกเครียดเรื่องคดีหรือว่าเรื่องที่คุณเพชรถูกทำร้ายปะเนี่ย
เรื่องคดีสิวะ
นี่แกกล้าโกหกเพื่อนสนิทอย่างฉันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฉันไม่เคยเห็นแกชอบใครเลยนอกจากคุณเพชร
นี่ ฉันเป็นห่วงคุณเพชร เพราะเธอต้องทนทุกอย่างในบ้านวิปริตนั่นตามลำพัง
ถ้างั้นตอนนี้แกก็คงทำได้แค่ห่วงวะ รอปิดคดีก่อนแกค่อยจีบคุณเพชร ได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราว
เรื่องใช้ของคุณเพชร มันเป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนเรื่องแกกับกล้านั่นแหละ
เฮ้ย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 ไม่เหมือนกันเว้ย เรื่องฉันกับกล้าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ก็แค่ต้องฝ่าด่านเจวิกกี้
กล้าเขาดูมีใจให้แกตั้งแต่เมื่อไหร่ไว้ไผ่ ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
อุ้ย ขอบใจที่ช่วยซ้ำเติมนะเว้ย แต่ฉันไม่แคร์หรอกคนอย่างไอ้ไผ่นะ ลองได้รักใครแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าพลาด
ความรักของติสากับมรันมาเป็นยังไงต่อคะ คุณนรสิงห์ต้องเล่าให้กล้าวฟังนะคะ
ฉันต้องเล่าแน่ๆเล่าให้ทุกคนฟังพร้อมๆกัน
ทำไมต้องทุกคนล่ะคะ เพราะว่าเราเกี่ยวข้องกันมาเหรอคะ เกี่ยวข้องกัน ทั้งๆที่เป็นศัตรู
ยอดเหรอ คือ พอดีฉันโทรหารัดเกล้าอ่ะ จะคุยเรื่องแฟ้มคดีแต่ว่า กล้าไม่รับสาย ขอสายเกล้าไปดิ
เออคือ คืออ๋อ ไอ้ก้าวมันไปเข้าห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวอีกสักสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมไอ้ก้าวมาโทรกลับนะครับ
ชั่วโมงหนึ่ง ทำไมนานจังวะเข้าไปหลับปะเนี่ย นี่ยอด แกโกหกฉันหรือเปล่าเนี่ย แกอยู่กับกล้าหรือเปล่า เอาดีๆยอด อยู่หรือไม่อยู่ ถ้าแกอยากโดนเตะนะแกก็โกหกฉันมาเลยยอด
คือ ไอ้ก้าวมันบังคับผมจริงๆครับผู้กอง
กล้า บ้านนรสิงห์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไผ่ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่
ถ้าฉันคือกษัตริย์นรสิงห์ในอดีตเมื่อพันปีที่เธอเคยเห็นมาแล้ว เธอจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าบนโลกนี้ไม่มีใครเป็นอมตะได้ แต่ถ้าเป็นจริงๆ คุณนรสิงห์ก็ต้องไม่ใช่คน
เด็กยุคนี้ไม่เชื่อในเรื่องศาสตร์ลี้ลับง่ายๆ ฉันอาจจะต้องคำสาปไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตายไปชั่วกับชั่วกัน
คำสาปมีจริงเหรอคะ ถ้ามันมีจริงๆ ก็คงจะทรมานมาก
ใช่ ทรมานกับวันเวลาแห่งการรอคอย อยากให้การชดใช้มาถึงและสิ้นสุดลงสักที
ใครคะที่ต้องชดใช้ และใครบ้างที่เกี่ยวข้องกันมาจากอดีต และเกี่ยวข้องกันเพื่ออะไรคะ
กรรม เพื่อชดใช้กรรม กรรมที่ล้างผลาญ เข็นฆ่าชีวิตผู้อื่น เพื่อสนองกิเลสตัณหาสูงสุดของตัวเอง ทำให้ทุกคนต้องพบกับจุดจบอันน่าเวทนา เธอกลับไปได้แล้ว
คะ เออ เรายังคุยกันไม่จบเลยนะคะ
จบแค่นี้สำหรับวันนี้ คนรักของเธอมาแล้ว
ผู้ผู้กองไผ่น่ะเหรอคะ มาตามเกล้า ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเกล้ายังมีคำถามอีกมาก ที่ต้องการคำตอบจากคุณนรสิงห์ เอ่อเพราะฉะนั้น ขอให้เกล้ามาที่นี่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องให้ผมก้มลงคุกเข่าขอร้องคุณหรือเปล่าคุณถึงจะเลิกมาที่นี่
ต่อให้ผู้กองทำมากกว่าคุกเข่า เกล้าก็จะมาค่ะ
ไอ้นรสิงห์มันเป็นใคร เกล้าถึงให้ค่ามากขนาดนี้ เกล้า ขอโทษ
เกล้าอยากมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าคุณนรสิงห์เป็นคนมีเหตุผลมากกว่าผู้กองอีก
เกล้า ผมมีเหตุผลนะ ที่ไม่อยากให้คุณมาบ้านหลังนี้ คุณเคยเจ็บ คุณเคยเจ็บที่ตรงนี้ เราสองคนเจ็บเหมือนกัน แล้วก็เจ็บมากขึ้นทุกครั้งที่เข้าใกล้นรสิงห์
แต่เกล้าดีขึ้นแล้วค่ะ เมื่อกี้เจอหน้าคุณนรสิงห์เกล้าก็ไม่เห็นเจ็บเหมือนเมื่อก่อน
แต่ผมเป็นห่วงคุณนะเกล้า เมื่อไหร่คุณจะห่างจากผู้ชายลึกลับไม่มีที่มาที่ไปอย่างนรสิงห์
ก็ถ้ามันเป็นกรรม กรรมที่พวกเราทำร่วมมากับคุณนรสิงห์ เราก็หนีเขาไม่พ้นหรอกค่ะ
ผมไม่เชื่อเรื่องกรรม แต่ผมเชื่อว่า เราอาจจะเคยเจอกันมาก่อน แล้วก็ผูกพันกันมา ด้วยความรัก คุณเชื่อไหมรัดเกล้า ไม่ว่านานแค่ไหน จะไม่มีอะไรมาแยกเราจากกันได้ แม้กระทั่ง ความตาย รัดเกล้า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  รัดเกล้า เป็นอะไรอ่ะ รัดเกล้า รัดเกล้า รัดเกล้า
อาจเป็นเพียงกาลเวลาที่ต่างไป
คุณเป็นอะไร รัดเกล้า
ข้าจะทำลายคืนบูชาเพ็ง
ความผูกพัน
ทำลายคืนบูชาเพ็งจะนำบาปมหันต์มาสู่พวกเรา
ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อ